ฮัลโหลก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเนเนต้าในเวลาของไฟครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับวันนี้เราก็จะมาสอน ต่อเลยครับจากคลิป เดิมครับที่ เด็กๆเขาขอกันมาครับ จากคลิปตัดต่อนะครับก็เด็กเขาขอมาก็เลยจะจัดให้ครับ สอนวิธีการเข้าเซิร์ฟมินิเกม Minecraft 0.15.9 มานะครับไม่มีศูนย์ด้วยครับ วันนี้จะมาแจกแค่2เซิร์ฟก่อนนะครับก็คือเซิร์ฟเบสบอลก็เซิร์ฟ อะไรนี่อ่านไม่ออก นะครับ ทางนั้นเพื่อไม่เป็นการสาเวเลียเรามาเริ่มกันเลยนะครับเสียเวลาก็ไม่ว่าเสียเวลาดีๆโอ้ นี่ครับเราเข้ามาเลยครับพิมพ์ตามผมเลยครับ SKYWARS แล้วก็ นี่แล้วก็ทำตัวใหญ่ทั้งหมดตามผมเลยครับ แล้วก็เอาไปครับ sw.lbsg.net เท่านี้ครับให้เวลาครับทำตามไหมครับ นับถึง10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็เข้ากันเลยครับ นี่ครับ หน้าตาของเซิร์ฟก็จะเป็นตามนี้ครับ เดี๋ยวครับยังไม่มา กำลังโหลดอยู่ มาครับ นี่ครับก็ได้เข้ามาครับ โอ้โหเจอสาวสวยด้วยนะครับ นี่ครับเราก็ได้เข้ามาครับเวลาเราจะมาเล่นเกมครับก็ให้เรามายืนอยู่ตรง creeper ยืนอยู่นี่ครับแต่ว่าบางทีก็ไม่มายืนครับเพราะนี่มันเป็นสัตว์เลี้ยงของใครก็ไม่รู้ครับ เพราะเขาเป็น PVP ครับ นี่ครับแล้วก็จะมาสอน login กันด้วยนะครับ นี่ครับพิมพ์ตามเลยครับนี่ครับทับ REGISTER เท่านี้ครับแล้วเราก็ กดส่งข้อความไปเลยครับ เนี่ยมันก็จะมา แล้วก็รหัส เดี๋ยวผมแจกให้เลยก็แล้วกันนะครับ ไม่เหมือนกับพวกคนพวกอื่นที่ว่ากลัวแต่คนรู้รหัส จะเอาไปทำไมนะครับก็ MINE นี่ครับเท่านี้ครับก็จะล็อกอินได้ครับ แล้วเราก็เข้าไปเล่นเลยครับ เนี่ยเข้าไปเล่นอยู่ตรงไอตัวนี้เลยนะครับ ต่อไปเป็นเซิร์ฟเบสบอลนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมาสอนทำเบสบอลต่อเลยครับ นี่ครับมา โอ้โหเซิร์ฟใครวะ เนี่ยดูก่อนมีเซิร์ฟมาขัด <laughs> มันใช่เหรอวะ เซิร์ฟใครวะทำไมไม่เคยเห็นเลย โอ้โห เราได้เป็น VIP ด้วยครับ ครับ เดี๋ยว โอ้ครับ ยังไม่มาครับ ก็ต้องขออภัยครับที่ว่า มีการแทรกอะไรพวกนี้ครับที่เราได้เข้ามาผิดเซิร์ฟครับ ก็เพราะว่า ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ก็เลยต้องลองเข้ามาดู เป็น PVP ด้วยอีกนะครับเซิร์ฟนี้ โอ้โห อ๋อทำไมไม่โหลดวะ กว่าจะเป็น PVP ได้มันน่าเสียดายนะเธอ นะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยอันนั้นเดี๋ยวค่อยดูก็ได้ ถ้างั้นก็มาครับ ต่อไปก็คือเซิร์ฟ เบสบอลครับ นะก็เดี๋ยวค่อยเราพิมพ์ตามนะครับ อ่ะพิมพ์ตามครับ ให้เวลา10 วินาทีมาเลยครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปเลยครับ หน้าตาของเซิร์ฟก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวครับแป๊บเดียว ใครมาขอเป็นเพื่อนอีกวะ นี่พวกมาขอเป็นเพื่อนในเฟซที่มันรู้จักอยู่หรอวะ แล้ววันนี้จะถือโอกาสแจก Facebook ให้แฟนๆขับเลยวะ ก็ต้องเรียกแฟนคลับเรามีแค่น้อยเองก็แค่69เอ้ย60คน นี่ครับหน้าต่างเซิร์ฟก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วเราก็จะมาสอนวิธีการล็อกอินนะครับ ก็ทำเหมือนนะครับทับ REGISTER แต่ว่าในเซิร์ฟนี้พิมพ์แค่ MINE ก็พอๆเท่าเดิมนั่นแหละครับ เนี่ยครับแล้วก็มาเลยครับ ส่วนเซิร์ฟที่ทุกคนจะเล่นได้ครับนั่นก็คือว่า มันจะขึ้นตัวเขียวๆแบบ มันจะเขียนว่า JOIN นี่ไงครับ เหมือนกับป้ายครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะเขียน JOIN นี่ครับ แล้วก็กดเข้ามาครับ มันจะมีเฉพาะเซิร์ฟที่เป็นเท่านี้ที่เป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ที่ว่ามันจะเล่นได้นะครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ครับ ต่อไปครับเราก็จะแจกเซิร์ฟต่อไปกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเล่นมินิเกมเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ครับก็สวัสดีครับ เอาไหนล่ะ ไหน